แห่ชื่นชมพระนางคู่นี้หมากคิมรวยมาก แต่มัธยัสถ์ถ่ายพรีเวดดิ้งกันเอง ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเรียบร้อยสำหรับคิมเบอร์ลี่และหมาก ปริญ สุภารัตน์ที่จะมีการจัดงานแต่งขึ้น 2 ประเทศด้วยกัน และแน่นอนค่ะว่างานแต่งทั้งทีจัดเต็มยิ่งใหญ่ไม่แพ้ใครแน่นอน แต่ก็ยังคงมีความเรียบง่ายกับการถ่ายพรีเวดดิ้ง ที่ล่าสุดชาวเน็ตเนี่ยชมการถ่ายพรีเวดดิ้งของทั้งคู่ที่พี่สาวของคิมเบอร์ลี่เป็นคนถ่ายรูปพรีเวดดิ้งสวยๆนี้ให้เอง ใช้แสงธรรมชาติล้วนๆ โดยชาวเน็ตนั้นแห่ชื่นชมเช่น รูปพรีเวดดิ้งที่ถ่ายให้โดยพี่สาวไม่มีแผ่นรีเฟล็ค ไม่มีไฟสปอตไลท์ ไม่มีทีมโปรดักชั่นใดๆ แต่มันเป็นความธรรมดาที่โคตร touch ใจ มันคือความเป็นธรรมชาติที่แตะต้องสัมผัสได้ในแบบที่สองคนนี้เป็นมาตลอด เป็นภาพที่น่าประทับใจเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ